เรื่องต่อไปชื่อเรื่อง แด่เธอผู้สงสัย วันนี้มีโยมมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สิรินธร เลยขึ้นมานมัสการองค์หลวงปู่ที่ศาลาหลวงพ่อบันดาลฤทธิผล จึงกราบเรียนถามปัญหาคาใจ หลวงปู่ครับ พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่าครับ หลวงปู่ตอบว่า มีจริงสิ ทำไมจะไม่มี เราจะพิสูจน์ยังไงครับ ว่าพระพุทธเจ้ามีจริง และคำสอนที่อยู่ในพระไตรปิฎกเป็นของจริง อาจจะเป็นพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเขียนขึ้นมาเองก็ได้ หลวงปู่บอกว่า ไดโนเสาร์มีจริงไหมคุณ โยมก็ตอบว่า มีสิครับผม หลวงปู่บอกว่า อ้าว คุณรู้ได้ไงว่าไดโนเสาร์มี อาจเป็นใครคนใดคนหนึ่ง เอาอะไรมาหล่อเป็นโครงกระดูก แล้วแต่งเรื่องหลอกพวกคุณก็ได้ โยมก็ตอบว่า โอ้ ก็มีฟอสซิล มีโครงกระดูก มีนักวิชาการรับรองว่าไดโนเสาร์มีจริง เป็นสัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี่ครับ มีการพิสูจน์ มีเอกสารรับรอง หลวงปู่ตอบว่า ถ้าคุณว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงมีจริง พระธาตุหรือกระดูกของพระองค์ยังอยู่ พระธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็ยังอยู่ พระอรหันต์พระอริยเจ้า ที่ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ ก็ยังพ้นทุกข์อยู่ ท่านเหล่านั้นก็ยืนยันว่า พระธรรมของพระองค์ปฏิบัติได้จริง และพิสูจน์แล้วเห็นผลจริง พวกเราผู้เกิดไม่ทัน ก็อาศัยพระธรรมคำสั่งสอนนั้น ปฏิบัติตาม แล้วก็เห็นผลตามนั้น ถ้ามีครูบาอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง แต่งพระไตรปิฎกมา หลวงปู่ก็ถือว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า เพราะภูมิธรรมในชั้นพระไตรปิฎก เป็นธรรมชั้นพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ทรงแสดงได้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็นพระอรหันต์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ล้วนแต่เคารพในพระพุทธเจ้า และพระธรรมคำสั่งสอนนั้น พระพุทธเจ้ามีจริง พระธรรมปฏิบัติได้จริง เห็นผลจริง พระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกเรา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่หลอกเรา เพราะพระไตรปิฎกนั้นก็เป็นเครื่องรับรองความมีอยู่ของพระพุทธเจ้านั้นไงเล่า โยมก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะเคารพต่อครูบาอาจารย์และปฏิบัติตามพระไตรปิฎก จะสามารถพ้นทุกข์และเข้าสู่พระนิพพาน เป็นพระอริยเจ้าได้ใช่ไหมครับหลวงปู่ หลวงปู่ตอบว่า ไม่ได้ บางคนหลงหนังสือหลงพระไตรปิฎก จนลืมพระธรรม บางคนหลงครูบาอาจารย์เที่ยวกราบเที่ยวเฝ้าเที่ยวแหนครูบาอาจารย์ จนลืมการปฏิบัติ อะไรที่สอนเราได้ที่เราพิจารณาเพื่อลดความอยากละกิเลสตัณหาได้ อันนั้นก็พระธรรม เราอาศัยพระไตรปิฎกและครูบาอาจารย์เป็นแนวทางเป็นหลักยึด เพื่อเข้าสู่พระนิพพาน แต่การหลงยึดหลงติดในพระไตรปิฎก หลงติดในครูบาอาจารย์ ก็เป็นเครื่องขวางกั้นพระนิพพานได้เหมือนกัน หลงมันก็คือหลง จะให้เดินตามทางที่ถูกต้องไม่หลง เข้าใจนะ ข้อสรุปในเรื่องนี้ก็คือ บางคนหลงหนังสือหลงพระไตรปิฎก จนลืมพระธรรม